การวาร์ปโค้ดเปรียบเสมือนแอปเปิลลูกที่ 4 ของโลกที่ถูกค้นพบวาร์ปโค้ดคือตัวแอปเปิลลูกสุดท้ายที่ถูกค้นพบแล้วในโลกในเวลานี้ลูกแรกถูกค้นพบที่สวนเอเดนพระเจ้าให้มนุษย์ชายหญิงคู่แรก ใช้ชีวิตอยู่ในสวนเอเดนและทั้งคู่ได้กินแอปเปิลนั่นก็คือแอปเปิลลูกแรกในสวนสวรรค์ของพระเจ้าตามตำนานหรือเรื่องเล่าในการก่อกำเนิดเกิดโลกเป็นที่มาของมนุษย์ชายหญิงคู่แรก อดัมและอีฟหรืออดัมและเอวาลูกที่สองคือลูกที่หล่นตกลงบนศีรษะของผู้ชายคนหนึ่งที่สวนแอปเปิลนั่นก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงและทำให้เกิดความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับโลกขึ้นมากมายมหาศาลส่วนลูกที่3หล่นมาบนโลกมนุษย์โดยผู้ชายคนหนึ่งคือซัฟจอบได้ค้นพบเทคโนโลยีล้ำโลกที่ทำให้เราได้มาคุยกันสื่อสารกันผ่านออนไลน์ดาวเทียมวันนี้จากโทรศัพท์มือถือ ซึ่งทำให้โลกพลิกขั้ววิวัฒนาการของมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิงทำให้เรามีสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ส่วนตัว ให้พวกเราได้ถ่ายทอดสัญญาณตัวเองไปได้ทั่วโลกในเครือข่ายแห่งอินเทอร์เน็ต หรือการออนไลน์เราคือขบวนการเล็กๆที่ถูกบรรจงสร้างขึ้นด้วยวิวัฒนาการลึกซึ้งลูกที่3ที่ซัฟจอบผู้คิดค้นโทรศัพท์มือถือและตั้งชื่อว่า Apple โทรศัพท์มือถือนี้เองที่เปลี่ยนมนุษยชาติเปลี่ยนโลกไปโดยสิ้นเชิงและลูกที่4คือกระบวนการวาร์ปโค้ดว่าแอปเปิลลูกสุดท้ายขององค์โลกลูกสุดท้ายของมนุษยชาติการวาร์ปโค้ดเป็นองค์กรความรู้ที่ตกผลึกทางปัญญาญาณของอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข Super Tuner ผู้นำทางจิตวิญญาณและครูแห่งโลกยุค ควอนตัมจากผู้ฝึกฝนพัฒนาจิตใต้สำนึกเข้มข้นลึกซึ้งจริงจังด้วยตัวเองจากผู้สอดแสวงหาคุณค่าและความหมายแห่งจิตอย่างสุดชีวิตสุดหัวใจโดยได้เดินทางไปยังที่สถานที่สำคัญต่างๆทั่วโลกเป็นระยะยาวนานมากกว่า 30 ปีเพื่อค้นหาแอปเปิลลูกสุดท้ายซึ่งซุกซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณมนุษย์ทุกคน